เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะมื้อนี้เฮามาพร้อมกับความสุขเนาะนี่ไงคือพี่ความสุขนั่นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อ้อด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสบายด
สวัสดีค่ะ
ี
จากทุกคนอาจจะเห็นคลิปตัวเนาะมื้อนี้ก็คือเฮามาเที่ยวริมทะเลทุกคนเขตทางหลังที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นี่ก็คือเขาเอิ้นว่าอ่างศิลาใช่ไหมพี่
อ่างศิลา
แล้วก็ทางหลังนี่ก็คือเขาเจ้าจะเลี้ยงหอยนางรมเนาะทุกคนเนาะเลี้ยงหอยนางรมแต่เมื่อกี้เห็นก็เจ้าลงไปเก็บหอยนางรมแต่ว่าอยากลงไปน้ำอยู่แต่ลงไปบ่ได้เพราะว่าบ่มีเกิบบูทฉะนั้นก็เลยนั่งอยู่นี่เบิ่งบรรยากาศเอาซะ แต่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดเมนูนี่ เป็นเมนูที่ครอบครัวของโต้ยมักกินเนาะและที่มาเฮ็ดสู่ไอความสุขกิน นั่นก็คือ ภาษาลาวภาษาบ้านโต้ยเอิ้นแกงแหมง แต่ว่าอันนี้ก็คือหอยบ้านเราเอิ้นหอยกาบกี้
แม่น
หอยทะเลพี่
หอยทะเล
เอาแม่นน่ะทะเลวะนี่
ทะเล
ตายแล้วเสียงลมเข้าวืบๆเลยนี่
เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ่เป็นหยังทุกคนเนาะบรรยากาศอยู่ทะเลก็สิมีเสียงลมเข้ามาแหละบางครั้งบางคราวเนาะ
บรรยากาศ นี่ แกงแหมง
ยอด หอยกาบ
หอยกาบ บางคนบอกว่าเอาไปคัดเนาะแต่ว่าเขามีหอยแมงภู่มาเขาจะคัดใส่เครื่องแกง นี่อันนี้เป็นพริกแกงที่ซื้อมาในราคา10 บาท นี่ แล้วก็ที่มาคัดใส่อันนี้เนาะแล้วก็จะมีผัดได้ไหมพี่อันนี้ได้ไหมผัดใส่เองได้ไหมคะ
อะไรครับ
เนี่ยหนูไม่เคยกินเลย
อ๋อ
อันนี้แหละเครื่อง
ผัดชาผัดชาได้ครับได้ครับได้ผัดชา
ชาใช่ไหมคะ ไม่ต้องให้พี่อ้อเป็นคนสอนแล้ว
อันนี้ก็เป็นกระชาย
อ๋อกระชาย
กระชายแล้วก็พริกไทยอ่อน
โอเค
อันนี้บ่เคยผัดแบบนี้จักเทื่อ
เคยไหม
อยู่ลาว
ไม่เคยค่ะ
ไม่มีครับแบบนี้
ไม่มี
นี่ เดี๋ยวมาตั้งน้ำลวกหอยก่อน แล้วแกะหอยแล้วจะค่อยเอาไปแกงอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
แกงง่ายๆเนาะง่ายแหง ไม่ สูตรใครสูตรมันสูตรอูคำมาแป้งนัวนี่
แป้งนัว
แป้งนัว
ถ้าไม่ได้กินแป้งนัว
แค่หัวดีกว่า
เดี๋ยวพูดดีกว่า
แต่ว่าเฮามานั่งอันนี้เวลาผ่านไปไวเว้ย
เนาะ
ไปเบิ่งโมงป๊าดโถ่
เจ้าโมง
1 โมงล่ะ
1 โมงแล้ว
ป๊าด เที่ยงเหรอ
บ่ายโมงแล้ว
เออ
โอ้
เลยเที่ยงมาแล้ว
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
ป๊าดทำไมเรานั่งแป๊บเดียวนะ
ช่วงที่มีความสุข
เนาะมาพี่อ้อหนูขอน้ำหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
น้ำกินโอเค
น้ำกิน
มาตัวเปิดแก๊สให้แน่
มันผ่านเวลา
เปิดแก๊สให้แน่
ผ่านไปไวเกินเนาะทุกคนเนาะ
เนาะ
รู้สึกว่านั่งแป๊บเดียวนึง
นะ ใช้ชีวิตอะไรวะแป๊บเดียวนึงสิค่ำอีกละ
สิค่ำอีกอีหลีได้นี่แป๊บเดียวนึงสิค่ำแล้วนี่
แป๊บเดียวสิค่ำสิได้ไปนอนอีกแล้ว
สิมืดละ
เดี๋ยวกินแต่กันนอนตรงนี้แหละ
เดี๋ยวต้องให้มันฮ้อนๆก็ต้องค่อยเอาหอยลงไป
โอเค
แล้วค่อยอันนั้น
เอาบัดนี้
โอ้
ลมบ่ขาดสายคือเก่าไว้เฮ็ดจังได๋บ่ครับ
มีแต่ลมบ่ได้ครบ นี่ แต่ว่าพ่อกับแม่พ่อสดกับแม่ซุกบอกว่า แท้จริงท่านลวกหอยแล้วเอาน้ำอันนี้แกงเลยบ่ต้องเอาออกแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า จังไรน้อสินะ เจ้าก็เลยบอกว่าเฮ็ดตามสูตรเจ้าเลยอู้เอ้ยว่าซั่นเด้
มันเสียน้ำนัวเขาสิว่า
เออแม่บอกว่ามันจะเสียน้ำนัว
ที่จริงเปลือกเฮาล้างดีแล้วบ่ล่ะ
ล้างดีแล้วแต่ว่าก็ล้างดีก็บ่ดีละ
บ่เป็นหยังเฮาก็เอาอันนั้นไปต้มซะอีกก็ได้
ต้มซะอีกเนาะ
เฮ็ดพอให้หอยอ้าทุกคนอ้าพอสิเอาออกให้พอออกได้
เนาะ น้ำน้อยโพด
ปกรถ
นี่ ต้มแล้วล่ะเนาะ แล้วก็ตัวย่อยก็สิมาแกะเมนูที่ตัวย่อยมากแข็งแล้วก็อยากให้พี่ความสุขกินนำเพราะว่าเป็นเมนูที่ตัวย่อยกินแล้วมีความสุขก็เลยอยากให้พี่มีความสุขมีความสุขไปด้วย <laughs> มื้อนี้มีแต่ความสุขกับความสุข
อ๋ออันนี้นี่มันน่าจะแซ่บกว่าตัวที่เรากินเพราะว่าอันนี้มันตัวใหญ่
เนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แต่ที่เรากินไม่ได้ตัวน้อยๆ
เนาะ
มันเป็นอันเขาเอิ้นหยัง
นี่เป็นเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่
กับที่ที่อยู่ในทรายนะ
เออ
โอ
อัน้นี้อยู่ทะเลเลยเด้อันนี้นี่
อันนั้นมีเนื้อนั่นน่ะอยู่ในถุงนั่นน่ะ
เออยาย ตกถังขยะแล้วไม่เอาไม่เอา
นะ อ๋อ
นี่โอ้ต้องเอาแม่ซุกมากิน
ถ้าไม่ถ่ายก็เอาอยู่
อ๋อ
แต่ว่าถ่ายแล้วก็ไม่เอาดีกว่า
<laughs> รู้สึกยังไงพี่
รู้สึกว่าน่ากินทันที
<laughs>
ที่จริงน้ำแบบเนี้ยพี่
ครับมันหวาน
พ่อแม่ไม่ทิ้งนะ
ใช่น้ำหวานนะ
เออ
อืม
แกะแบบนี้แล้วก็เอาน้ำอันนี้ไปต้มจะอร่อย
หวานหอยนะ
ใช่
แต่กลัวว่าจะไม่สะอาดก็เลย
มันจะมีทรายกลัวมีทราย
จะไม่สะอาด เออ
แต่ที่จริงมันกินได้มันหวานเพราะว่าอันนี้เราล้างมาแล้ว
ใช่ล้างมาแล้ว
อืม นี่
นี่แต่หอยตัวใหญ่นะเนี่ยอืม
ใช่
จะตัวยังไง
หอยกาบหอยกาบ
เนาะ
กับกี้
กาบกี้เหรอ
กับกี้
กาบกี้
นี่ เดี๋ยวแกะหอยก่อนแล้วอู้ชิมาแกงให้ทุกคนเนาะเบิ่งนำกันว่าแกงแบบใด
เราต้องรีบทำนะเพราะว่าเราต้องทำเวลา
ใช่
เพราะพี่เขาจะไปรับลูก
เออเออใช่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  นี่คุณประกันเขาแกะมาให้แล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ ตัวใหญ่อะตัวเนาะคือแม่ที่เรากินกับแม่เนาะ
ไงอันนี้
นี่
ทะเลหรือน้ำจืดอันนี้
ทะเล
ทะเลซะบ่
ทะเล
อ๋อ
เอา นี่ลงไปเนาะ แล้วก็
แซ่บของแซ่บ
ต้องมีอันนี้เด้อ เกลือ
แป้งนัว
เกลือเกลือพี่
เกลือ
ไปลงแป้งนัวตลอดบ่ได้นะครับ
เนาะใส่เกลือนิดหน่อย ต้องให้มันฟุดๆก่อนเนาะ
จะใส่ใบมะกรูดน้ำ บ่ได้ใส่
แซ่ ย่าสูตรค่อยใส่
<laughs> ปรับเปลี่ยนสูตรตามกาลเวลาเว้ย
เออตามสถาน้ที่เนาะเข้าเมืองตาลิ้วให้ลิ้วตาตาม
โอ ตายตาย
อ๋อ
<laughs> มีความสุขจะกินได้ไหมเนี่ยความสุขจะกินได้ไหมเนี่ย
นะ เดี๋ยวจะรสชาตินะเดี๋ยวค่อยตัวจะกินรสชาติเดิมใช่ไหมเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆนะจะได้
เออ
ดีแล้วสินะ
ไม่เบื่อ
ต้องอันนี้ปังก่อนเดี๋ยวมันพอนะทุกคน
ป้าทะเลนี่ก็ลมเย็นดีเกินเนาะ
เนาะ
ที่จริงบ่เหนียวเว้ยเนาะเป็นน้ำเย็นเลยบ่วะ
โอ้ย ทำไมไม่เหนียวอ่ะปกติเราไปทะเลมันจะเหนียวทำไม
วันนี้ลงมาทางนี้ด้วย
ลงไปทางนี้อ๋อ
อ๋อคือสิแม่นคือสิแม่น มันตีทะเลไปทางนั้น
คืนฝนตกนะอากาศเย็นเลย
แม่น
ไม่มีแดด แจ่มมาก
นี่
เอา โอ้ยยังได้สิแล้วเนาะฮึ
ใกล้ละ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 
ใส่พริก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 
ใส่พริกใส่พริก โบมีอย่างยากทุกคน
เดือดยังเดือดยัง
ฮะ
เดือดยัง
เออมันนั่นละ
เกือบเดือดแล้วครับใส่เลย
เดือดแล้ว
ใส่เลยได้แล้ว
วันนี้เรารีบไง
อ๋อรีบเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ ได้อยู่
แกงแมงแกงแมง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวมันก็ฟดแล้ว
นะที่จริงน้ำมันก็เสียดายได้น้ำนวลๆใส่ได้บ่
น้ำนัวนะเนี่ย นะได้ ต้องบอกได้ไม่ใช่เหรอฮะเออโต
ไอ้พ่อแม่ก็บอกได้แต่ว่า
เหรอ ตัวว่าเป็นไง
มันก็ได้นะ
ได้
ได้ผมก็อยากใส่อยู่กลัวพวกพี่ไม่กินด้วย
ได้ตัวว่าได้
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
อ่ะให้ต้นไม้กิน
เออ
โอ้ต้นไม้แซ่บแล้ว
มันหวานอยู่นะ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ก็ยังเหลืออยู่เห็นบ่น้ำสิออกฟ้า
เนาะน้ำมันจะออกไฟหรือเนาะ
ปิดฝามันก่อนไหม
ฝาก่อนแล้วให้มันเดือดๆเอาผัก
ฝาอยู่ก่อน ให้เดือดก่อน อย่าไปคนครับ
หา
โอ้
คือแล้ววันนี้คือแล้ว
คือแล้วเนาะคืออยู่เนาะปรุงมาตัว
เอ้าตัวเองเฮ็ดมาถามคนอื่นอยู่
ปรุงเนาะ เอาแนวสูตรนั่นเนาะ
กระปุกอยู่เนาะ
เอาใส่น้ำปลาเนาะ
แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มปวดท้องแล้วนะครับ
ฮะ
มีห้องน้ำครับมีห้องน้ำครับ
มีอยู่มีอยู่
ห้องน้ำ
มีห้องน้ำครับ
กึ่งกันเลยวะ
นะใช่ครับ
เครื่องนึงอะเนี่ย
ครึ่งหนึ่งครับ
บ่เป็นอย่างยังค่อยลมกันได้
เป็นน้ำกินตำเลย
ฮะ
กินส้มตำไง
มีส่วนตาม ใส่ผงชูรส
น้ำตาลที่บอกโอ้นี่นะ
เออผงชูรส
แน่นอน
เขาแป้งนัว
เออ ปกติพี่ความสุขกินไหมคะผงชูรส
ฮะกินก็อยู่นอกบ้านก็ต้องกินนะครับ
อ่า
นะโอ้ใส่ผักนี่
ใส่ผักไป
โอ้
อืม
เมนูเด็ดหอย เมนูอะไรนะแกงหอยแกงหอย
แกงหอย แกงแหมง
แกงแมง
แกงแหมง
ใส่อันนี้เดี๋ยวมาตัว
ใส่ตอนท้ายก็ได้
เนาะ
อ่า
สูตรมันต้องใส่อันนี้ด้วย
อ่าสูตรต้องใส่ต้นหอม
ก็แกงแค่นี้พี่
อ๋อ
ง่ายๆนะ เหมือนต้มจืด
ใช่ต้น
ใส่พริก
หอย
แต่ว่าครอบครัวตัวมากมาก แต่ว่าอู้เพิ่งมาเคยกินตอน ยวนนี่แหละน้ำตุ้ยแหละ แต่ก่อนก็บ่เคยกิน เออหอยมันน่ากินก็ตอนนั้นตัวเนาะ
อืม
ตัวใหญ่
ใช่ นี่
อืม
ปิดก่อน นี่ นี่ สุกแล้วเด้อทุกคน
ทำกับข้าว
แล้วเราก็สิใส่ไอ้นี่
นั่งกินกัน
ต้นหอมลงไป นี่ กับข้าวง่ายๆ
อ๋อ
เสร็จแล้ว นี่ รสชาติแบบ ได้แล้ว
นัวนัวนัว
นัวมาก นี่
กลิ่นหอมต้นหอมออกแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้ว
อันนี้มาลองผัดซาครั้งแรกเนาะ
ค่ะ ใส่จะใส่เครื่องแกงด้วยหรือเปล่าคะ
ใส่ได้ไหมคะพี่
ไม่ถ้าใส่เครื่องแกง
ไม่ต้องใส่เครื่อง
ถ้าใส่เครื่องแกงมันจะเป็นผัดพริกแกงแต่ถ้าผัดฉ่า
เอาไม่ใส่ก็ใส่ชาใส่พริกกันนั้นดีกว่า
อ๋อ โอเค
เอา
หรือว่าจะผัดพริกแกงเหรอครับหรือจะผัดอันนี้หรือผัดอันนี้
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เคยผัด
อันนี้อยากกินไหม
อยาก
ใส่อันนี้แหละใส่อันนี้แหละ
อยากกิน ใส่นี้แหละ
โอเค
ใส่อันนี้ก็ต้องหั่นก่อนหั่นก่อน
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เฮ็ดอาหารไทยครั้งแรก ไม่เคยทำพี่แต่เคยเห็นเขาทำอยู่
แสดงว่าพี่ความสุขที่ทำอาหารเก่งอะ
พอรู้พอรู้ครับพอรู้พอ
พอรู้ถาม
นะ
รู้พอรู้
ก็ได้ค่ะ
นี่
นะ
เดี๋ยวไปถ่อมตัวสิ
เขาไม่เคยทำอ่ะ
อ่าอ่า
เราทำเก่งเราก็ทำเก่งสิ
นี่ถูกไหม
อ่าทำได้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 
ได้ได้ค่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะถูกแล้วค่ะ
ได้ชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก
อ๋อเหรอ
จะได้กินได้
อ่า
แต่ชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวมันจะติดคอ
ทำใส่แกงใช่ไหม
อ๋อใช่ไหม
อ่า อ่า
เออก็บ่ฮู้
โอ้
อ่ะถูกไหมพี่
ถูกค่ะ
เนี่ยนี่คนลาวหั่นพริกสวยนะ ฮะ
ตอนนี้เริ่มบ่ฮู้ว่าอันไหน
ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวลมมันจะพัดปลิว
อืม
โอเค
แล้วอันนี้ก็หั่น นะถูกต้อง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นี่เหรอ
อย่างนั้นเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
นี่
โอเค
ต้อง
ความสุขสอน
โอเค
อันนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
โอเค
ครั้งแรกครั้งแรก
ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่ว่าน้ำมันเราบ่ได้ซื้อไว้เนาะอูเนาะ
ใช้น้ำครับใช้น้ำไปเลยครับใช้น้ำไปเลย
เราต้องซื้อน้ำมันขวดน้อยพร้อมเนาะมานี่
ไม่เป็นไร
จริงกระทะอันนี้บ่ติดปานใดดอกกระทะใหม่ โอ้โหโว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 เลย
ไม่ต้องเยอะก็พอพอพอ
เสียงลม
อ๋อใช่ไหมคะ
พอครับเดี๋ยวให้มันเดือดนิดนึงก่อน
เอากระเทียมมานะ
เมนูลดน้ำหนัก
กระเทียมมี
มีกระเทียมไหมกระเทียมใส่หน่อย
นี่ค่ะ
ปกติใส่กระเทียมจะหอมไง
ฮะใส่กระเทียม
อ๋อ
กระเทียมโทนเท่าเดกระเทียมเขาจะปอกเท่าซื่อนะ
โอ้โห
เอา
ไปใส่ละ เอาซื้อว่ากระเทียมโทนไม่ของลุงเด่นหรอ
บ่เฮาซื้อแล้วเฮาไปเฮ็ดอันนั้นเด้ให้กินสุดก่อนนี่เด้
ผมไม่กระเทียมโทนเนี่ย
ตัวเขาจะปอกให้พร้อมนะ บ่โทนดอกกระเทียมเขาจะปอกให้พร้อมนะ
กระเทียมโทนต้องเป็นหัวเดียว อืม
<laughs>
อืม
อืม อืม
เฮ็ดอาหารไทยบ่เป็นเลยอู้นะ
อืม
อ่าก็ทำมันเหมือนกัน
เดี๋ยวเป็น เหมือนกัน
เอาอันนี้ออกไหมพี่
ใช่เอาออกก็ได้ค่ะ
อ่า เอาเปลือกออกก็ได้
ตัวออก
จะได้ไม่ติดคอ
แล้วก็ไปเอากระเทียมให้มันหอม
เหนื่อยไหมครับพี่มาแบบนี้
อะไรครับ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
เอาจริงๆ
จริงๆจริงๆจริงๆอะไรคือเหนื่อย
ๆอันนี้คือเหนื่อย
มันได้
อะไรคือเหนื่อย
เรากินเฉยๆคือเหนื่อย
อ่า
<laughs> มีแม่ครัวทำให้ทุกอย่าง
โอเค
อย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ใส่นี้ก่อนแล้วอันนี้กระเทียมผัด
กระเทียมใส่ไปเลยครับกระเทียมใส่ไปก่อนครับ
ให้
เอากระเทียม
เอากระเทียม
มันหอมก่อน
ผัดก่อน
ใส่ไปก่อน
ใส่กระเทียมก่อน
เอาไปนัวก่อน
เอาไปนัวก่อน
ให้มันหอม
เอาไปนัวก่อนเลย
นี
อ่าใช่ให้มัน
่
ใช่
คิ้วมันนัวหอม
ชิวให้มันหอม
ให้มันหอมหอมหอมให้มันหอมหอมก่อน
หอมไหม
หอมก่อน
หอมทั่วกระทะนะหอมทั่วกระทะ อ่า แล้วเดี๋ยวมันจะเหลืองๆนิดๆนะ
อ๋อถ้ามีน้ำมันนี่จะนั่นนะ
น้ำมันจะหอมเลยมันจะเหมือนน้ำมันกระเทียมเจียวอ่ะ
ก็ หอม ไม่เป็นไรน้ำก็ได้น้ำก็ได้
เออ
ได้
น้ำก็ได้ ดีต่อสุขภาพ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะอย่าไปกินน้ำมันเยอะ
อ่า
นะ โอเคให้หอมหอม
อืม
อ่า
พอได้แล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เราผัดหอย
นิดนึง
เราน่าจะไปแคมป์นะพี่
อะไรนะครับ
ไปแคมป์
ไปแคมป์นะแคมปิ้งนะฮะ
เอามันมีน้องเห็น อยู่ในนะอยู่ในแผนที่อ่ะมันจะมีบึงอะไรอ่ะใกล้ๆเนี่ย
อ่า อ๋ออ่างเก็บน้ำครับบาง
อ่างเก็บน้ำ
เก็บน้ำบางพระอ่างเดียวค่ะ
พระครับอ่างบางพระครับไปตั้งไปตีกางเต็นท์ได้
เคยไปไหมครับ
เคยไปครับ
เคยไป
เคยไปบรรยากาศดี
ไปกางเต็นท์หรือไปอะไรครับ
กางเต็นท์พี่ยังไม่เคย
ไม่
โอ้
ไปกางเต็นท์ครับเคยไปขี่จักรยานครับ
เคยไปแต่ขี่จักรยานเอาจักรยานไปขี่
อ๋อ
ปั่นจักรยาน
พาไป
เขาเลย
เล่น
เที่ยวป่าเที่ยวอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
อ่า
นี่
น่าไปนะดูในแผนที่
น่าไป
เอาอะไรใส่อีกพี่
น่าไป
ใส่หอยใส่หอยเลยค่ะ
เอาหอยใส่เลยครับเอาหอยใส่
อ๋อ
ผัดหอยเลย
หอยใส่ไปเลย โอเค้
โอ
นัวเลยครับ คลุกเคล้าเข้ากัน
ยังไงต่อพี่
คลุกไปก่อนครับคลุกไปก่อนครับ
เดี๋ยวพักให้เข้าแลเข้าเนื้อนิดนึงก่อน
ให้มันเข้าเนื้อก่อนให้มันเข้าเนื้อกับกระเทียม
อ
ให้มันหือมกระเทียมก่อนนะ
ม
ให้หอมกระเทียมก่อน
นี่
ให้หอมกระเทียมก่อน ชอบกินขลุกขลิกหรือชอบกินแห้งถ้าขลุกขลิกก็ใส่น้ำอีกนิดนึงได้ครับ
แห้งก็ได้
นะ เออจริงๆใส่น้ำได้อีกนิดนึงเนี่ยนะ
ใช่ไหม
อีกนิดนึงให้หอยมันจะได้ อุ้มน้ำหน่อย พอครับ
นี่
อ่า
พริกแกงเขาก็บ่เอาแล้วอู
อืมพอใส่แล้วใส่ผัดชาไป
ย่านมันสิเหม็นนี่ใส่กล่อง
อ่า
แม่น อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
เขาสิไปเฮ็ดหยังพริกแกง
จักบ่ฮู้กะ
แหน พริกแกงเขาไปทำเมนูอะไรครับ
ก็ทำแบบนี้ก็ได้
เมนูก็ผัด
แหน
อย่างนี้ก็ได้จะทำเป็นใส่พริกแกงก็ได้แต่ต้องถ้าใส่พริกแกงต้องใส่พริกแกงก่อนนะส่วนใหญ่ถ้าผัดให้หอมก่อนแล้วก็ใส่หอย
ได้ ใส่พริกแกง ใส่พริก เอา พริกแกงตัวนั้นก็คือเป็นพวกเครื่องเทศ
อืม
อ่า
อ๋อ
เอาเครื่องเทศมาผัดให้มันหอมใช้กระเทียม
แล้วก็ใส่พวกนี้
ค่ะ
ใช้กระเทียม
ก็ได้
ใช้กระเทียมให้ร้อนๆหน่อย
อืม
อ่า
แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นผัดซาว่ะ
อันนี้ผัดชา
อันนี้ได้ผัดชา
ผัดชานะลองช้อนก่อน
รออะไรนะหมดเลยไหม
ใส่หมดเลยก็ได้ครับ
แล้วแต่เราชอบกัน
อ่า จะฉีกหน่อยไหมไอ้ใบมะกรูดก็ได้นะฉีกก็ได้หอมหน่อย
เออ อ่ะ ออกเลยครับ
แล้วก็ปรุงรสน้ำปลา ผงนัวอะไรไปตามที่เราชอบอะค่ะ
อืม
อ่า
แต่ถ้าเป็นคนไทยก็ชอบใส่
มีไหม
แล้วใส่กระชายครับ
น้ำมันหอยอ่ะ
เออมีเอาใส่หมดไหม
หมดไปเลยครับหมดไปเลย
แล้วแต่ชอบอ่ะชอบใส่
อ่ากระชาย กระชายจะหอมกระชายผัดเลยครับ
ยังไงต่อพี่
ผัดเลย
โอ้เสียดายไฟบ่แฮงเนาะ
เนาะ เสียดายค่อยว่ามันต้องไฟแรง
ทำไมนะทำไมมันไม่แรงครับ
ลมมันเข้า
อ๋อลมมัน
ลมมันอ่ะ ผัดอันเนี้ยมันต้องเหมือนแบบไฟแรงๆนะ
ใช่มันถึงจะอร่อย
มันจะหอมอร่อยไง
นี่ไม่ละให้ติดตุ้มละ
มันไฟมันอ่อนนะ ลมมากกว่า
ลมมากกว่า
ตั้งกี่นี้ อ่า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ไปบังลมให้ไหม
ไม่ได้อยู่ที่
อ่า อ่า
ยากจะเอานี่ปิดเทิงๆเลย
บอ
โอ้กว่าจะได้กินมา
ทุกคนแบบตั้งตารอจนบ่ยากเข้าอ่ะตอนนี้นะ จนแบบว่าเออเวลาผ่านไป
มันตั้งตาลุ้นหอยจะสุกไหม
เออหอยจะสุกไหมตอนนี้ หอมก็ไม่หอมเลยเนี่ย
อ่าสุกสุกสุก
เออเนี่ยเห็นบอกมันมีลมแล้วมันก็
อ่ากินออกแล้วกินออกแล้ว
ถ้ามันมีลมมันก็ดีนั่นแหละ
กินออกแล้ว ผักลา
อ้าวเอื่อย ใส่เลยนะทุกคนเนาะปรุงรสเลยบอกป่ะนี่
ได้เลย
แล้ว
ปรุงรสฮะ
เลย
ปรุงรสเลยใส่น้ำมันหอย
มันหอย
ใส่น้ำปลา
น้ำตาลนิดนึง
ปลานิดนึง
อุ้ยเยอะอ่ะ
อันนี้ต้องลองนะทุกคนเนาะเมนูที่แบบว่า
อ่าเด็ด
บ่เคยกิน
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
มันแท้จริงการ
บ่เคยกินบ่เคยทำ
อันนี้เด็ด
ไม่เคยทำ
ผัดอันนี้นี่มันต้องแบบว่า ผัดไฟร้อนๆเนาะ
ไฟร้อนๆไฟแรงๆหน่อยเขาเรียกผัด
ใช่ไฟร้อนๆไฟแรงๆ
เออ
ชาชา
มันจะได้หอม
อืม
ชาอย่างเงี้ยร้อนๆเนี่ย
ๆผัดเขาเรียกผัดชา
เอาละ
อันนี้ไปเฮ็ดให้อันไผให้ขายคือจะไม่ได้กินหรอก
อืม แต่นี่ก็ชาแล้วนี่ก็ชา
เริ่มช้าละ
เริ่มชาแล้วเริ่มชา
เริ่มชาแล้ว อืม
อืม
ลุงเด่นให้จะกินนะแซ่บนะแซ่บละ
เนาะ
หอมนะเนี่ย สมุนไพร
ต้องชิมก่อน
ยังไม่สุกสักอันเลยเนี่ย
อ่า
เราต้องรอให้สุกก่อน ชิมก่อนจังหวะ
ชิมว่าชอบแบบหวาน
บ่ เอาเนี่ย
ใส่เครื่องแกงอาจจะ หมดละ หรือมันเป็นเพราะหอย
เป็นเพราะหอยเหรอ
บ่ฮู้ว่าเป็นจังได๋วะ
ไม่รู้ไม่อร่อยอ่ะพี่
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เป็นเพราะคนผัด
โอ้ยังตักมาเลยตักมาเลย
ตักมาเลย
มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ
ปิดปิดปิดแก๊สปิดแก๊สมันสิไหม้แล้วอู
แต่สีสันก็ดูดีนะ
ก็ดูดีนะแต่กินไม่ได้เลยอ่ะ
ปิดปิดปิดมันสิไหม้แล้วอู
ทำไมอ่ะ
ปิดแก๊สอ๋อมันไหม้มัน
ฮะ
มันไหม้เหรอ
ไหม้มันไหม้
บ่มัน
ปิดแก๊สยังปิดแก๊สยัง
มันจะไหม้แล้วตัวเอง
ยังไม่ไหม้หรอก
ปิดแก๊สยัง
ปิดมันจะ
ไป
ไอ้
ไหม้แล้ว
แก้ตัว
ยก
ปิดแก๊สอูคาม
ไม่ยก
ขอโทษมาอยู่นะ
ปิดแก๊ส
10 เทื่อละ
ไอ้ยกกระทะขึ้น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 
ปิดแก๊สปิดแก๊สก็ยังเสยอยู่
เอาข้าวเกี๊ยวมาอยู่ด้านค่อยไอ้ด้านเจ้า
มันจะไหม้
ไหนไหนผมลองชิมสิ มันเป็นยังไง
ช้อนนะ
ไม่อร่อยอ่ะพี่จับเลยไม่เป็นไร
ร้อนป่ะ
หันหน้ามา
มีความสุข
เป็นที่อะไรอ่ะ
มีความสุขก็จะไม่ความสุขแล้วตอนนี้
มีความสุข
คือว่าฟูเซ่อิหลีทุกคุณ
เอามาใหม่เดี๋ยวมาชิมใหม่
กินไม่รู้เรื่อง
เป็นแปลกๆอ่ะ
อยากจะรู้เป็นเพราะอะไร
ครั้งแรกก็ได้แล้วนะไม่ต้องนะ
เป็นเพราะอะไร
เครื่องไม่ถึง
หอยมันจะเค็ม
เนาะ
หรือเราไม่ได้เราล้างหอยแบบ
แค่ล้างแหละ
ฮะ
ไม่ได้แค่ล้างเลยไม่ได้ลวกเลย เจ้านี่ซุปเปียกเลย
กินกินเลยไปคิดมาก
เอออย่าคิดมากอย่าคิดมาก
อยากยอ เขาอยากยอมากเลยนะจะยอไป
อย่า อย่าคิด
อยากพูดว่าเออก็ได้นะ
อย่าอย่า
แต่มันไม่ได้จริงๆ
เขามีจานจากใบอูเขามีจานจากใบ
ฮะ
นี่จาน
เราจะไม่ใช้ซ้อนทั้งหมดเลยเรา จะกินใส่จานแล้วเราก็จะหุ้มเอา
เดี๋ยวซิมก่อนเอาเดี๋ยวเอาซ้อนให้พี่เขาก่อน
นี่ไงช้อนสองคันแล้ว
โอเค
นี่ซิมอันนี้ก่อน อันนี้ก็ได้ละ
เอาเลย
อันนี้น่าจะรอดอยู่มั้ง
กินกับอันนี้ไหมกินกับข้าวไหม แซ่บไหมหิวข้าวปะ
เราบอก
ได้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 
พี่ชิมก่อนเลย
นี่ยังไงก็มีน้ำอันนี้น้ำ
พี่ชิมดู แต่อันนี้กินไม่ได้จริง
แต่นี่หน้าตา
โอ้ยนี่อร่อยนี่อร่อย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 
อ่า
อันนี้หน้าตา
ๆใช่ไหม
อร่อยอร่อย
ดูดีหอยมันสดอ่ะ
อืม อร่อยอร่อย
อันนี้หอยสดอันนี้ก็สดนะ
สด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 อร่อยนั่นก็อร่อยนั่นก็อร่อยนะอร่อย
เอาสิ <laughs>
รับไม่ได้ เพราะไม่อร่อยจริงๆทุกคน
เออ
เนาะ
อืม แซ่บอยู่
พี่ลองชิมพี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม อ่ะล้างบวงนี่ก่อนดูให้เพื่อน
นี่กินข้าวในถุงเลยกินข้าวในถุงเลย
ไปเข้า
เอากินข้าวในถุงเลยเอาเลย
กินข้าวในถุงเลย
เอาเลยเอาเลยครับ
นะเออ
โอ้เรามีกล่องนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะกินใส่กล่องอันนี้ เดี๋ยวไปนึงขอปิดกล่องไปนึง เอา โซ่ยโซ่ยซะนะ
ได้
ครับ
เอาไปเลยไปกินลองชิมเลย
อ่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยแล้วนะ
ให้
ตักใส่เลย
เดี๋ยวเอาทิชชู่มาตัว
อืม อืม
โอเคพี่
โอเคโอเคโอเค
โอเคไหม
เอาอย่าลืมตักผัดชาฝีมืออุคำหน่อยสิ
อืม
ภาษา
กินกับข้าวอร่อยนะ
นี่มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มช่วย
อร่อยไหมต่อย
อร่อย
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 อืม
นี่
อ่า
ข้าว
พี่ชิม
จ้ะขอบคุณมาก
ก่อน ค่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยค่ะ
นะ อ่าข้าวคนโลถุง
เดี๋ยวพี่ใช้ช้อนนี่ก็ได้เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงช้อนด้วยกัน
เดี๋ยวน้องสิตัก
ไม่มีนี่เรามีอันนี้แล้ว
มีไหน
ช้อนไปเลยเดี๋ยวพี่ไม่
ทัพพี
นี่ไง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 น่ะน่ะ
เป็นไรพี่กินเดียวค่ะ
โอเคเอา
น่ะน่ะน่ะ
โอเค
ใส่ร่วมกันเอาได้อเซนเด้อ ใส่ร่วมกันเอานะ
อืม
เป็นยังไงครับพี่
ก็อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย หอยเหนียวอร่อยดี
เอาบวงมาชิม
เอาเลย
ค่อย
เดี๋ยวไปอึ๊
อืม
อ่ะ
มาเดี๋ยวไปจับให้ เอื้อ ชิมดูชิมดู
อืม
อันคือ
คือ
แต่ภาษานี้ไม่ได้เนาะ
ฮะ
ภาษานี้เนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่
แหมมันก็บ่ฮึวันนั้น มันก็ไม่ขี้เหร่ขนาดนั้นนะ
อืม
เอาเลยเอาเลย
ข้าวได้อยู่แหละ
นี่
นี่พี่นี่ช่วยได้
อันนี้ช่วยได้นะ
อันนี้กินจิ้มหน่อยเออมันจะได้มีแซ่บ
ครับ
อ่า
หิวข้าวเหมือนกันนะ ทั้งวันเลยไม่ได้กินข้าว
เออวะ
ช่วยได้ไหมครับพี่
อืมอืม
อร่อยไหม
ไอพี่
อืม
อืม
นี่ต้องแบบนี้
แกงและแกงนัวแกงนัว
ตักเข้าไป
แกงนัว
ตักเข้าไป
อืมต้องราดน้ำจิ้มหน่อยถึงจะอร่อย
นี่ราดหน่อยๆ
อืม
อร่อยวะวันนี้
หอยอ่ะ
อันนี้ได้อันนี้เหรอ
โอ้ยมึงอู่คำใหญ่ก็รอด
อ้าว
มันก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เอาน้ำจิ้มใส่
อร่อยมาก
คือรสชาติมันบ่ได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่
ทำภาษาข้างล่าง
ดู
อ่า
ดำภาษาครั้งแรกครั้งสุดท้ายนะ นี่ อืม
เนี่ย
อืม
มันเขามีแก่นี่ช่วยชีวิต
เออ แกงนี้ใช้ได้ปะตุ้ย
ได้นะก็กินกับไอเนี่ยแล้วก็เอาน้ำ
ได้ได้ได้
อ่า
จิ้มอันเนี้ยได้นะ
อืม
โอเคไหมพี่
อืม โอเค อร่อย
อืม
อืม
อิ่มขอแรงเลย
อ๋อ
หอยตัวใหญ่นะ หอยอร่อย
มา
อืม
มันก็แซ่บอยู่แหละ
แซ่บอยู่
โห
อืม โอ้ โอ้โอ้นี่ลุ้น
เห็นค่อยกินเห็นค่อยกินละไคร้เนี่ยมา
เออ
อืม
ไข่แดงเมื่อกี้กินผัดซานก็คือว่าอดทนกินขนาดเนาะ
อืม
เราต้องกินหอยพัดซากับหอยนี่นำกัน
โห เออพอได้พอได้นะพี่เนาะ
พอได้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  อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
อาหารสุขภาพอันนี้
อร่อย
<laughs> สุขภาพไหมพี่อย่างนี้
อันเนี้ย
นี่สุภาพนี่สุภาพ
สุขภาพ
อ๋
นะกลับบ้านเราต้องไปทำบ้างแล้วนี่นะ
อ
ใส่ต้นหอม
ต้นหอม
นะใส่ต้นหอม นะ
คือเราผัดใส่ ใบโหระพาเอาหอย
อืม
เออ
ผัดอ่ะอร่อยนะ
อ๋อค่ะเออน่าจะอร่อยเหมือนกัน
อืม
แบบใส่กระเทียมใส่ใบโหระพาอะไรเงี้ย
เออแล้วต้องไฟแรงๆเนาะ
แรงๆอร่อยอร่อย
<laughs>
โอ้ตัวย่อยหิวข้าวแฮงไอ้นี่
มัดมือเกือบได้กินข้าว
อืม
เนาะ
อืม
เนี่ยข้าวมีเนี่ย
อืม มีถุงนึง
อืม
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 อืมอืม
มีข้าวอะไรถุงนึง
อืม
นี่
อืม
เอออันนี้ confirm เนาะทุกคนเนาะใส่
อืม
confirm นี่ดิ
ได้ ตอนนี้ confirm แต่ตอนนี้เนาะ
ได้ได้ได้
เอ อตัวนี้นี่
อืมแมงวันชอบมาก
แมงวันชอบมากเลยโอ้อร่อยมาก
โอ้ แมงวันชอบมากเลยอย่างเงี้ย
เออหอม
<laughs> มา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 
อืม
ข้าวหมดถุงแล้วครับ
อืม เจ๋วเจ๋ว
ไม่หมดได้ไงพี่เขาก็ไม่กินข้าวทั้งวันเหมือนกัน
อืม <laughs> เดี๋ยวว่ากลางวันนะ
แสดงที่ความหิว
อย่าว่ากลางวันเลยจ้าไม่ได้กินเลย
<laughs> วันนี้มื้อนี้เราไปกินข้าวมาเอาไปเฮ็ดข้าวกินมาเนาะทางอยู่ในซ่องตู้แล้วก็ซ่องอู้แต่ว่าผัดสานี่กินบ่ได้เลย กินแบบ
วัดซาเนี่ยเขาต้องใช้น้ำมันนะมันอยู่ได้
ต้องใส่น้ำมัน
แม่มันต้องผัดไฟแรง
ไฟแรง
แรงๆกระเทียมหอมๆ
จะได้ชาไง
เครื่องเทศถึงเนาะ
ๆใช
อัน่นี้คือแบบบ่ได้อย่างจักอย่างเลย
อันนี้ผัดเงียบกิ๊บอันนี้
เออ
ผัดต้มผัดต้ม
ผัดต้ม ทุกคนอยากพยายามยกยอให้มันแซ่บแต่ก็เว้าบ่ออก
มีอะไร
ได้แต่เงียบอื้ออื้อ
เป็นย้อนเขาอิ่มแน่อู
ฮะ
เลยว่าแซ่บปกติมันก็แซ่บแบบเป็นน้ำ
บ่ดอกบ่ดอกมันบ่แซ่บตัวเอ้ย อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศอยู่ในตัวเมืองชลบุรีเนาะทุกคนเนาะ
ตรงนี้อ่างศิลาครับ
อ่างศิลาตรงนี้คืออ่างศิลาทุกคน
อ่างศิลาอยู่เฉย
พี่ความสุขคะจากนี้ไปพัทยากี่กิโลคะ
ประมาณสัก60กว่าโลครับ
60กว่าโลโอเค
ครับ 60กว่าโล
สมงพอดี
ชั่วโมงพอดีเนาะ
ครับ
ไว้ บ่ฮู้เนาะว่ามื้อนี้สิไปไสแด่มื้ออื่นสิไปไสอีกแต่ว่าเป้าหมายก็คือสิไปพัทยาแน่นอนเนาะเพราะว่าอยากไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่าพัทยามันเป็นแนวใดบ่เคยไปจักเทื่อ ครั้งแรกที่จะไป
ไปดูทะเลพัทยาบ้าง
โอเคค่ะ
พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้บ่หรือว่าพรุ่งไหน
นะอยากไปวันไหน
อันนี้ยังไม่รู้เลยครับ
อยากไปวันไหน
พรุ่งนี้ก็โอเคเดี๋ยวเบิ่งก่อน
รอดูตัวจริง
ดูก่อนเนาะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อู้กับตัวคลิปต่อไปเนาะตอนนี้ตัวย่อยก็ สิไปส่งพี่อ้อก่อนไปรับลูกก่อนแล้วเราจะค่อยสิไปเที่ยวมองใหม่เนาะไปหาความสุขที่ใหม่ตรงนี้ไม่เอาแล้วไปที่ใหม่ <laughs>